คนคาตานะใหม่มาอีกแล้ว
โอเคครับผมทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วไป มีอะไรมาให้สุ่มอีกแล้วครับผมนะ คาตานะใหม่นะทุกคนโอ้โหคาตานะมาพร้อมกับลูกซองนะผมนะลูกซองนี่ลูกซอง M1410 หรือลูกซองยาวนั่นเองนะผมนะ คาตานะ โลหิตอาฆาตเอาดี บาดเลือดแค้นเอาดีเริ่มต้นที่15เพชรนะผมเริ่มต้นที่15เพชรนะหมดวันที่6เอ้ยเริ่มต้นวันที่6นะผมนะ หมดวันที่21นี้นะผมใน21ที่จะถึงนี้นะเดี๋ยวก็จะหมดละ อีกแค่14วันสุดท้ายนะผมนะนี่คนดูคิดยังไงกับคาตานะนี้สวยไหม พี่ว่ามันก็สวยนะแต่ว่ามันจะหมดกี่เพชรนั่นเองเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยไป สวยนะมันสวยมากๆแหละสีแดง สีแดงแบบนี้ยังไม่มีเลยนะพี่รู้สึก เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปดู จะมีชิ้นส่วนจะมี10อ๋อจะมีสุ่มโอกาสได้แบบคิดตันปะ เดี๋ยวเราไปดูแป๊บหนึ่งอ๋อ85ชิ้น85คิดตันอันนี้ก็คือจะได้เรามาแลกได้นะผมนะหรือว่าถ้าใครโชคดีก็จะได้เป็นคาตานะไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเราจะหมดกันกี่เพชรเดี๋ยวช่วยดูเพชรด้านบนพี่ด้วยนะครับผมนะโอเคเจอกัน ลองดูไป กล่องแรกมาแล้วครับโอ้โหแล้วมีทองทองมาครับจังหวะนี้ ยังไง โอ้โห มันจะโชคดีอยู่ปะ มีกล่องนี้แล้วก็นี้ได้มาตั้ง5ชิ้นนะโอ้โห5กล่อง5กล่องได้มา5ชิ้นก็โอเคอยู่นะ ไปกล่องต่อไปเลยครับผม มันจะมาเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวคิดตันมาครับอุ้ยรอบนี้ได้ดีรอบนี้ได้ดีมากเลยทุกคนรอบนี้ได้หลายชิ้นเลยนะ โอเคไปกดตกลงไปครับผมต่อฮะกล่องที่3ฮะ ปั๊บยังไงโอ้ยแล้วมันจะมาแปลกๆฮะรอบนี้3 2 5 2 2โอ้โหเอาดีแล้วได้มาเยอะอยู่นะรอบนี้เยอะอยู่นะไปโอเคมาดูรอบที่4นะครับผม จะกดไป นี่เป็นรอบที่4หุยมาอีกแล้วฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหรอบนี้ได้มา5ชิ้นนะครับผม รอบที่4ไปแล้วครับผมรอบที่5ครับ ไป โอ้ยรอบที่5ก็ได้เยอะอยู่ รอบที่5ก็ได้เยอะอยู่ได้ตั้ง7ชิ้นน่ะ โอเคครับผมไปกล่องที่6กันเลย ปุ๊บ ปั๊บ โอ้โหรอบนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะผมนะรอบนี้ได้มาตั้งเยอะเลยเนี่ย โอเคครับผมไป ต่อกันเลยรอบที่7กันเลยครับผมกล่องที่7กันฮะ ยังไงกล่องที่7กล่องที่7แบบมีเซอร์ไพรส์เปล่า อุ้ย โหรอบนี้ได้เยอะกว่านะผมนะรอบนี้ได้เยอะกว่ารอบอื่นๆเลย โหเอาเรื่องมากเอาเรื่องมากมาว่ามาว่า อุ้ยคนดูไป กล่องนึงครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห รอบนี้ได้ถึง10คนดู โอ้ได้15 16ชิ้นโอ้โหรอบเดียวได้16ชิ้นเลยนะอันนี้ได้ถึง16ชิ้นโหเยอะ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  โหเอาดี เวอร์ไป เดี๋ยวเราลองสุ่ม15เพชรดูดีกว่าเผื่ออาจจะโชคดีแบบ ปุ๊บ โอ้ย1ชิ้นฮะ เดี๋ยวเราสุ่มกล่องใหญ่เลยละกัน ยังไงโอ้1 2 2 1โอ้โห โอเคครับผมทุกคนไป อีกกล่องนึงฮะไม่รู้กล่องที่เท่าไหร่แล้วนะพี่ลืมแล้วว่าผมไม่ได้นับนะตะกี้นะ ใครนับอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยอุ้ยรอบนี้แบบไม่มีขวดสีทองเลยเหรอ3 3 5 2 2หุ้ย เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันโอเคครับผมคนดูเราก็น่าจะได้ครบแล้วนะครับผมนี่เราได้ครบแล้วนะครับ เราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะไปแลกกันเลย นี่คาตานะอันใหม่ คาตานะใหม่สวยดีนะผมนะสวยดีนะ โคตรเท่เลย นี่สวมใส่ไปเลยฮะ ถือหน้าเอ้า กดผิด สวมใส่ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะล็อบบี้ นี่อันนี้พี่ก็ถือลูกซองอยู่นะลูกซองใหม่เหมือนกัน นี่เฮ้ยแม่งสวยดีว่ะ แต่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่เฮ้ยเอาดี เท่นะนี่เท่นะนี่ มาดู เดี๋ยวเรามันฟันนี่โอ้ยโคตรสวยครับผมนี่ใครชอบทำโค้งทำคลิปนะ แนวโทนแบบดุดุนะผมนะ ก็เอาไปทำคลิปกันได้อยู่นะผมนะนี่โคตรเท่ครับผม โอเคครับผมทุกคนนี่ก็มาท้ายถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะผมนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม